สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด การศึกษาประสิทธิภาพเชิงเทคนิค และการเปลี่ยนแปลงผลิตภาพการผลิต จากการใช้ระบบให้น้ำอัจฉริยะในการปลูกผักสลัด จังหวัดอุบลราชธานี ผักสลัดเป็นผักที่ได้รับความนิยมรับประทาน เนื่องจากเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยในการขับถ่าย มีสารอาหารที่หลากหลาย เช่น วิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน เค แคลเซียม โฟเลต โพแทสเซียม ล้างสารพิษในร่างกาย มีสรรพคุณในการต้านมะเร็ง และมีสารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ผักสลัดจึงจัดเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ และนิยมรับประทานสด กระแสนิยมของผู้บริโภคในปัจจุบันที่เลือกรับประทานผักเพื่อสุขภาพมากขึ้น ทำให้ผักสลัดเพื่อสุขภาพเป็นที่ต้องการของตลาด เพื่อสนองความต้องการของผู้บริโภค เกษตรกรส่วนใหญ่จึงผลิตผักให้ใช้ระยะเวลาน้อยที่สุด แต่ยังคงความปลอดภัยต่อผู้บริโภค ด้วยการนำพัฒนานวัตกรรมการปลูกที่หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีฟาร์มอัจฉริยะต่างๆ ทั้งระบบการให้น้ำอัตโนมัติ การวัดอุณหภูมิ การวัดความชื้น การวัดค่าความต้องการสารอาหารของพืช เป็นต้น สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด ได้ศึกษาเพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพการผลิตผักสลัด ระหว่างการนำระบบให้น้ำอัจฉริยะในการปลูกผักสลัด และการปลูกผักสลัดทั่วไปของจังหวัดอุบลราชธานี ด้านต้นทุนผลตอบแทน เกษตรกรที่ใช้ระบบให้น้ำอัจฉริยะ มีต้นทุนสูงกว่าเกษตรกรทั่วไป ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดห้าสอง ในขณะที่ผลผลิตต่อไร่ต่อปีเกษตรกรที่ใช้ระบบให้น้ำอัจฉริยะ ให้ผลผลิตสูงกว่าร้อยละ สิบเก้าจุดสองสาม และขายได้ราคาสูงกว่าร้อยละ สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด เนื่องจากผู้บริโภคให้ความเชื่อมั่นในด้านความปลอดภัย ส่งผลให้เกษตรกรที่ใช้ระบบให้น้ำอัจฉริยะ ได้รับผลตอบแทนต่อไร่ต่อปีสูงกว่าเกษตรกรทั่วไป ร้อยละ สามสิบสามจุดสองห้า การวัดประสิทธิภาพการผลิต หนึ่ง การวัดประสิทธิภาพเชิงเทคนิคของเกษตรกรที่ใช้ระบบให้น้ำอัจฉริยะ อยู่ในระดับสูงมาก มีค่าประสิทธิภาพการผลิตเฉลี่ย ศูนย์จุดเก้าแปด จากการวัดประสิทธิภาพเชิงเทคนิค เกษตรกรมีประสิทธิภาพเท่ากับ หนึ่ง ร้อยละ สี่สิบหกจุดหกเจ็ด และมีประสิทธิภาพน้อยกว่า หนึ่ง ร้อยละ ห้าสิบสามจุดส สามสาม ซึ่งค่าประสิทธิภาพการผลิตเฉลี่ย ศูนย์จุดเก้าแปด หรือร้อยละเก้าสิบแปด แสดงว่าหากต้องการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตให้มีค่าประสิทธิ์เท่ากับ หนึ่ง ควรมีการลดปริมาณการใช้ปัจจัยการผลิตอีกร้อยละสอง หรือใช้ปัจจัยการผลิตเกินไปร้อยละสอง สอง ปัจจัยการผลิตเฉลี่ยของกลุ่มเกษตรกรที่มีประสิทธิภาพการผลิตเท่ากับ หนึ่ง ที่ใช้ในหนึ่งรอบการผลิตต่อไร่ ประกอบด้วย เมล็ดพันธุ์ ศูนย์จุดแปดเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่ ปุ๋ยหมัก สี่ร้อยสามสิบสาม กิโลกรัมต่อไร่ น้ำหมักชีวภาพ สี่จุดแปดสี่ ลิตรต่อไร่ โดโลไมต์ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัมต่อไร่ สารชีวภัณฑ์ สี่จุดสี่ กิโลกรัมต่อไร่ ไฟฟ้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ดเก้า หน่วยต่อไร่ จำนวนวันที่ใช้แรงงานในแปลงเกษตรเฉลี่ย สามสิบ วัน จากการวิเคราะห์ข้อมูลปัจจัยที่มีผลต่อประสิทธิภาพการผลิตเชิงเทคนิคของเกษตรกรที่ใช้ระบบให้น้ำอัจฉริยะ คือ ระดับการศึกษาของเกษตรกร เนื่องจากการใช้ระบบให้น้ำอัจฉริยะต้องใช้สมาร์ทโฟนและโปรแกรมออนไลน์ ระดับการศึกษาของเกษตรกรจึงมีผลต่อการใช้ระบบให้น้ำอัจฉริยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการวิเคราะห์ข้อมูล การถอดบทเรียน และประชุมโฟกัสกรุ๊ป สามารถกำหนดแนวทางการพัฒนาศักยภาพการผลิตของกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกผัก รวม สี่ ด้านได้แก่ วิจัยและพัฒนาการผลิตสารปรับปรุงบำรุงดินคุณภาพสูง ที่เน้นความปลอดภัยเพื่อพัฒนาสู่การผลิตได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร พัฒนาการผลิตเมล็ดพันธุ์ให้ได้มาตรฐานและคุณภาพเพื่อใช้เองในแปลงเกษตรและพัฒนาสู่การตลาดเมล็ดพันธุ์ การพัฒนากระบวนการผลิตที่ได้รับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรทั้งในและต่างประเทศ การสร้างเกษตรกรต้นแบบและสมาร์ทฟาร์มเมอร์ด้านการผลิตพืชผักและเมล็ดพันธุ์ พัฒนาการผลิตเมล็ดพันธุ์ให้ได้มาตรฐานและคุณภาพเพื่อใช้เองในแปลงเกษตรและพัฒนาสู่การตลาดเมล็ดพันธุ์ สร้างเครือข่ายการผลิตและการตลาดกลุ่มการเกษตรพืช การส่งเสริมและพัฒนากลุ่มการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย และการรับรองมาตรฐานทั้งในและต่างประเทศ สู่มาตรฐานสินค้าเกษตรคุณภาพสูง สนับสนุนเงินกู้ระยะยาว เพื่อการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตรพัฒนาการผลิต การตลาด และการบริหารจัดการกลุ่มเกษตรกร ส่งเสริมการปลูกพืชผักในโรงเรือน และการประยุกต์ใช้ระบบนวัตกรรมเกษตรแม่นยำ ส่งเสริมการบริหารจัดการฟาร์มอย่างเป็นระบบ ด้วยพัฒนาองค์ความรู้ในการบริหารจัดการฟาร์มและการวางแผนการผลิตที่สอดรับกับความต้องการของตลาด และสภาพภูมิอากาศ เพื่อพัฒนาคุณภาพและเพียงพอของผลผลิตทางการเกษตร และการวิเคราะห์ความคุ้มค่าในการลงทุนทั้งด้านปัจจัยการผลิต และกิจกรรมการส่งเสริมการผลิต การตลาดสินค้าเกษตร รวมถึงการทำบัญชีฟาร์ม การส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างแบรนด์ และบรรจุภัณฑ์ในรูปแบบกลุ่มเกษตรกร หรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ส่งเสริมด้านการตลาดที่หลายช่องทาง ด้วยการพัฒนาองค์ความรู้ด้านการตลาดให้แก่กลุ่มเกษตรกร หรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ตั้งแต่กระบวนการขายการส่งเสริมการตลาด พัฒนาคุณภาพบรรจุภัณฑ์ รวมถึงการพัฒนาสู่การตลาดที่หลากหลาย เช่น ตลาดโมเดิร์นเทรด ตลาดอุตสาหกรรมอาหาร เป็นต้น